คลิปนี้ผมไม่ได้มาป้ายยาไม่ได้มาขายของ คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมใฝ่ฝัน อยากจะเห็นมัน ในที่สุดผมก็ได้เจอ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะครับ จะขอเวลาเพื่อนๆ สักครู่หนึ่งดูคลิปนี้ให้จบ ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปนะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วช่วยส่งต่อความภูมิใจนี้ให้กับเพื่อนๆเกษตรกรทุกท่านด้วยครับ เมื่อประมาณเดือนที่แล้วผมได้รับความเมตตาจากครูต้านะครับ ได้ไปถ่ายคลิปเลี้ยงไก่ประดู่หางดำนะครับ หลังจากถ่ายทำเสร็จครูต้าก็ให้สิ่งนี้ผมมาบอกว่าให้ลองไปชิม ผมก็หยิบมาดูนะครับ จังหวะแรกว้าวมากเลยนะครับ มันคืออูไก่บ้าน สิ่งที่เข้ามาในหัวแวบแรกเลยนะครับว่า อุ้ยเกษตรกรไทยไปไกลขนาดนี้แล้วเหรอครับเป็นผลิตภัณฑ์ของกลุ่มพนมไพรนั่นแหละครับ เป็นสิ่งที่ผมอยากจะมานำเสนอเพื่อนๆ ผมอยากจะเห็นเกษตรกรที่ทำอาชีพอะไรก็ตาม แล้วไปสู่การต่อยอดเปิดการตลาดให้ได้ ผมถือว่ากลุ่มของพนมไพรเป็นตัวอย่างที่ดีมากครับ ไหนๆเราก็เปิดหัวมาด้วยอูไก่บ้านแล้ว ทีนี้เพื่อนๆก็อาจอยากจะรู้แล้วว่ามันเป็นยังไงนะครับ ดูลักษณะภายนอกกันก่อน นี่ครับ แพ็กเกจทำได้ดีมากครับ เป็นพลาสติกเนาะอย่างนี้เลย ฉลากอะไรนะครับ มีนี่ครับขบวนการผลิตแบบ รีทอนนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับ แต่ว่าดูจากภายนอกและฉลากนี่ทำได้มาตรฐานดีมากนะครับ สีสันน่ารับประทานเลยนะครับ ดูข้างหลัง ก็มีอัตราส่วนบอกประกอบอะไรเรียบร้อยนะครับ วิธีการใช้นะครับ ง่ายๆ เพียงฉีกซอง อร่อยยิ่งขึ้นวิธีที่ 1 ต้มในน้ำเดือด 2 นาที อร่อยยิ่งขึ้น วิธีที่ 2 ฉีกซองเทใส่ภาชนะนำเข้าไมโครเวฟได้โอ้เข้าเวฟได้นะครับ แต่พอดีนะครับบอกเลยบ้านผมไม่มีไมโครเวฟนั้น ผมจะเลือกวิธีที่ 1 ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงเนาะเอาไปต้มอันดับแรกเดี๋ยวผมจะลองฉีกเข้าไปดูข้างในก่อนเนาะนี่โอ้ทำดีมากเลยครับ โอ้ข้างในก็มีอีกทองซิปอีกชั้นหนึ่งครับ เพื่อนๆนี่ครับ นี่แพ็คมาได้ดีมากนะครับ ผมคิดว่าข้างในมันจะเป็นเนื้อไก่นะครับ คือเนื้อไก่อ่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวนี้ไก่สามารถทำเป็นผลิตภัณฑ์แบบพร้อมรับประทานอย่างนี้ได้แล้วนะครับ ทีนี้ผมไม่มีไมโครเวฟเนาะผมจะเอาไปต้มแล้วกัน เดี๋ยวเอาไปต้มกันนะครับ โอ้น้ำก็เดือดได้ที่แล้วนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาต้องฉีกซองหรือเปล่า ถ้าเข้าเวฟมันก็ต้องฉีกซอง แต่ถ้าใส่ในนี้ ถ้าฉีกซองเดี๋ยวน้ำมันจะเข้า เอาเป็นว่าผมใส่ไปเลยแล้วกันนะครับ ต้มทั้งถุงนี้แหละนะครับ ในคู่มือบอกว่าต้ม2 นาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะจับเวลา2 นาทีเนาะ แตนแตนแตนนะครับ มาพบเจอกันพร้อมๆกันนะครับ นี่นะครับ เทเลยดีกว่า โอ้ยเพื่อนๆกลิ่นหอมมากเลยครับ นี่เลยครับโห โอ้ Amazing ครับ มันมากกว่าที่ผมคิดไว้อีกครับ สีสันน่าทานมากครับ มีใบ มะกรูดใบพริกเพิกให้มาเรียบร้อยเลยครับโหมากกว่าที่ผมคาดคิดไว้อีกครับ สุดยอดมากๆเลยครับ เดี๋ยวรสชาติเรามาชิมกันนะครับ โอ้โหต้องบอกว่าเกินคาดนะครับโอ้โหกลิ่นหอมมากเลยครับโอ้โหใครจะไปเชื่อนะครับ ผมยัง ตกตะลึงนะครับ ตอน ครูต้าให้ตอนแรกๆเลยนะครับ ว่ามันเป็นไปได้ไหมเนาะไก่ตัวเป็นๆนะครับ พร้อมรับประทานนะครับ เอา มาแปรรูปเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันก่อน หอมมาก ไม่เลวเลยครับ รสชาติไม่เลวเลย ถึงเครื่องด้วย จะบอกว่าอร่อยอร่อยเลยละครับ สุดยอดมากเลย ถึงเครื่องถึงแบบมีกลิ่น ตะไคร้ใบมะกรูดมาเต็มๆเลยครับ นี่นะครับ สะดวกรับประทานมากเลยครับ เป็นแนวคิดที่ดีมากเลย แค่มา2 นาทีนะครับ ก็ได้รับประทานแล้วครับ โอ้โหมันสุดยอดมากเลยครับ รสชาติถึงใจมากเลยครับ เป็นผลิตภัณฑ์นะครับ จาก ไก่บ้านมข55นะครับ พันธุ์ประดู่หางดำเป็นอูไก่บ้านนั่นเองนะครับ จากกลุ่มพนมไพรนะครับอันนี้สุดยอดมากๆเลยครับ รสชาติก็อร่อยเลยครับ เนื่องจากผมไม่ได้มาขายของนะครับ ราคาผมไม่แน่ใจนะครับ ว่าซองเท่าไหร่แต่เห็นครูต้าบอกว่ามีขายใน Lazada แล้วนะครับ เพื่อนๆลองโทรไปสั่งดูนะครับ หรือไปที่กลุ่มพนมไพรก็ได้นะครับ นี่ครับ แนะนำเลยครับ เป็นอีกหนึ่งความภูมิใจนะครับ ที่ผมภูมิใจนำเสนอมากนะครับสำหรับตัวผมแล้วนะครับ ผมอยากเห็นผลิตภัณฑ์ของคนไทยของเกษตรกรไทยที่รวมกลุ่มกันอย่างเข้มแข็งเนี่ยนะครับ ให้มีวางขายทั่วไปนะครับ ตามร้านสะดวกซื้อนะครับ ผมอยากจะให้ผลิตภัณฑ์ดีๆ อย่างนี้นะครับ ไปอยู่ที่ ห้างของต่างประเทศ เลยนะครับ ก็เป็นคนไทย ช่วยอุดหนุนคนไทยนะครับ ผลักดันผลิตภัณฑ์ของคนไทยให้ไปสู่ตลาดโลกให้ได้ครับผมฐานะยูทูบเบอร์ในฐานะสื่อถึงจะเป็นช่องเล็กๆก็ตามนะครับ แต่สิ่งที่ผมใฝ่ฝันแล้วอยากเห็นก็คือว่าเกษตรกรรวมกลุ่มกันได้ สร้างความเข้มแข็งให้กับกลุ่ม แล้วก็พัฒนาชิ้นงานหรือสินค้าของเรา ให้มันได้มาตรฐาน ให้มันสามารถนำพาสิ่งที่เราเลี้ยงสินค้าของเราไปสู่ตลาดโดยกว้างให้ได้ นี่คือสิ่งที่ผมปรารถนา ไม่ว่าจะเป็น หอยนา หอยเชอรี่ ปูนา หรือตั๊กแตนนะครับ บางคนก็มองว่าบอกว่ามันเป็นกระแสอยากให้เพื่อนๆนะครับ คิดตามที่มันเป็นกระแส เพราะว่ามีกลุ่มยูทูบเบอร์นะครับ ไปหยิบมันเลยเป็นกระแส หลายๆคนก็อาจจะไม่รู้จริงนะครับ ก็คือว่าที่มันไม่เป็นกระแสถามว่าหอยเชอรี่ ปูนาหรือตั๊กแตนนะครับ เขาก็สำหรับคนที่เขาทำจริงๆนะครับ เขาก็ยัง สามารถเดินต่อไปได้นะครับ เอาง่ายๆ เขาก็ยังขายได้ แค่มันไม่เป็นกระแสแค่นั้นนะครับ ผมเชื่ออยู่เสมอนะครับ ถ้าคนเราถ้าทำอะไรจริง ๆ แล้ว มันก็จะได้จริง ๆนะครับ ที่มันไม่เป็นกระแสไม่ใช่ว่าเขาจะเดินต่อไม่ได้ไปต่อไม่ได้นะครับ มันก็ยังเดินไปได้นะครับ จากที่ผมสัมผัสแล้ว ทุกสาขาอาชีพนะครับ มันจะมีคนที่ประสบความสำเร็จกับไม่ประสบความสำเร็จอยู่คู่กันเสมอนะครับ ตัวอย่างง่าย ๆนะครับ ขนาดอาชีพขอทานเองนะครับ ก็ยังมีเศรษฐีขอทานเลยครับ สิ่งที่ผมอยากจะพูดก็คือว่าถ้าเพื่อนๆทำสิ่งใดแล้วสามารถรวมกลุ่มก่อให้เกิดพลังได้นะครับ สิ่งนั้น จะเป็นอะไรที่ยั่งยืนแล้วสามารถไปต่อเลี้ยงเป็นทำเป็นอาชีพได้เสมอครับ ขอให้เพื่อนๆนะครับ จับมือกันไว้แล้วสู้ไปด้วยกันให้ได้ครับ ขออนุญาตนะครับเผื่อของมันจะเข้าตัวนะครับ หลายคนก็ถามผมมาครับว่าทำไมผมเลิกเลี้ยงหอยแล้วเหรอหอยมันไม่ดีเหรอผมจะขอตอบอย่างนี้นะครับ หอยเชอรี่สีทองก็ยังเดินไปได้นะครับทำได้ดีด้วยนะครับ ตลาดก็ไปได้เรื่อยๆ การที่เพื่อนๆทักมาซื้อหอยจากผมแล้วผมไม่ได้ขายให้ก็เพราะว่า ต้องยอมรับตรงๆนะครับ ผมเป็นคนที่สมองค่อนข้างน้อยนะครับ คือตอนนี้ผมอยากโฟกัสเกี่ยวกับ การทำยูทูบเบอร์ผมก็เลยไม่ได้ ไปมุ่งหมายที่จะมาขายหอยให้เพื่อนๆ นั่นเองนะครับ ถามว่ามันไปได้ไหม ในฐานะคนวงในนะครับ หอยมันก็ยังไปได้ แล้วก็ส่วนตลาดส่วนอื่นก็ยังไปได้ตามที่ผมได้ติดตามมานะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามมาตีแผ่ให้เพื่อนๆได้รับชมแบบว่าสุดซอย เลี้ยงยังไงไปยังไง ขายให้ใคร ติดตามช่องเกษตรซอกราวไว้ด้วยนะครับ นี่คือแรงบันดาลใจดีๆ อีกแรงบันดาลใจหนึ่งนะครับ ที่เกษตรซอกราวได้หยิบ มาเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนที่จะจากกันไปนะครับ ก็รบกวนเพื่อนๆ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ แล้วก็แชร์คลิปนี้เพื่อไปเป็นกำลังใจให้เกษตรกรท่านอื่นๆนะครับ ได้สู้ต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ